สวัสดีครับผม เอฟ ซี อ่าช่องคนชอบเลขครับผม วันนี้อยู่กันที่งานบุญกฐินของลานธรรมบารมีแสงตำหนองครับผม ของพ่อปู่นริศนรินโตครับผม ซึ่งทั้งอยู่ที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู ตัวเลขครับผมจากการเสี่ยงโชคอ่า ไอ้ไข่อันดามันครับผม ซึ่งตั้งอยู่ที่อ่า ลานธรรมของพ่อปู่ครับผม ซึ่งได้มีการปลุกเสก เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการเสี่ยงโชคจากเลขหางประทัดครับผม ของงานบุญกฐินครั้งนี้ครับผม ก็เดี๋ยวตามผมไปครับผม ไปร่วมงานบุญกฐินครั้งนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวเลขครับผม ที่ได้จากงานบุญกฐินครั้งนี้ครับผม จากการ เสี่ยงโชคจากหางประทัดครับผมเมื่อกี้ครับ เรามาดูกันเห็นแล้วนะ
เอาวันนี้แหละ
เออเนี่ยเนี่ยแต่ป้าไล่งวด
วัดวันที่หนึ่งนี้เลยใครเอ้ย
โอ้ดีก็ช่วยลาว หลีกลางหลีกลางหลีกลาง
กรุงกรุงกรุงกับประตู
ปักตูลาวอ่าใช่ครับ
ถึงประตูรถพึ่งชนกัน
อ่าเละจ้ะ น่าลุ้นกันนั่นวันนี้
ตาใครอะไร
เออ
ให้คนบ้านเรามั้ง
ก็มันมักลาว
เอามาเอาเอาไม้โป้มั้งตา
เออ
ให้เราพอได้ช่วยโป้ทางกันแล้ว
มัน เล่ดีเล่ดี อยู่กันตัวกันเทียนพี่นะ
ไม่เหมือนกับ แกนู้แกนู้แกคลั่งนักกว่าไรไม่เดินโถวันวันสาวไรโลตัสวันวันสาวไร
มัน ก็ผมไปบันรวดไอ้ที่ ราชบุรีไอ้โคกรวดนั่นก็ยอดจุดกันไม่ตีว่า
อืม
ไอ้ไอ้อะ
คือมาความมาทองความไปประตู
นี่ที่ ตั้งนี่ครับ วัดติดอยู่วันนี้เหรอ
อืมใช่ใช่
ไอ้เราก็โต้กันบ่อยเห็นเยอะ
มันนี่ แต่พอเราก็ไม่มีเป็นมาจุดหรอกนี่
แกนี่นี่
มัน
ก็ว่าถ้าทุกปนั้นน่ะคือไอ้ทุรักขันรถเอามาให้คนในวัดจุด
ใจ จุดกันนี่เหรอ
จุดทุกวันนี่
จุดทุกวันจริงกันนี่
จ้างให้เขาจุดเลย
เออ มัน
เราเราอยู่ไกลเราไม่ได้มาจุดมั้ย
เออเออ มัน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 
แต่ว่าเอาเราเจอมาตั้งง่ายแล้วมาความไว้จุดวันเป็นแบบป้องก็จุดไปละ
เออ
จริงเลย
เอ้ยมาเลยวันนี้
ซึ่งขันรถโมสาวเลยสองหมื่นว่านี่ได้
ทุกคนว่าใจครับ
เออซึ่งเราได้ทั้งสาวเลยซึ่ง
แต่ไรเยอะผลลัพธ์ที่ได้มา
ซึ่ง ถือทุสองหมื่นว่า
มันมัน
จุด
ด้วยมาวันนี้เลย